เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Garena Free Fire นะครับในวันนี้นะท่านผู้ชมครับผมเนี่ยจะมาสอน3 trick นะครับแบบเล่นให้พลิ้วๆเหมือนคอมนะสำหรับฉบับแบบคนเล่น2นิ้วแบบผมนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปสอนว่า3 trick เนี่ยจะมี trick อะไรบ้างท่านผู้ชมนะฮะก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์เป็นแรงใจในการทำคลิปกับผมด้วยนะครับมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู trick แรกนะอันนี้คือน้องผมนะครับน้องผมให้น้องมาช่วยทำคลิปนะเดี๋ยวให้มันยืนเฉยๆครับโอเค trick แรกนะครับคือตั้ง ice wall ครับผู้ชมเห็นปะ trick แรกครับคือการตั้ง ice wall ถ้าเราตั้ง ice wall ถ้าเรามี step ในการตั้ง ice wall เราพิ้วเนี่ยโอ้โหคือยังไงแบบ โคตรดีเห็นไหม ปึ๊บเห็นไหม คุณผู้ชมครับ เนี่ย trick แรกคือการ trick ตั้ง ice wall ปึ๊บ นี่ครับจริงอะปึ๊บเห็นปะ แบบนี้ท่านผู้ชมครับ คือถ้าเราตั้ง ice wall พิ้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับเรา ชิวๆเลยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้เล่นให้ดูอีกรอบนะครับผู้ชมครับ มาต่อเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยว นะฮะ trick แรกอย่างที่บอกครับคือตั้ง ice wall ครับคือแบบตั้งให้พิ้วนะ แต่สมมติถ้าแบบใครยังตั้ง ice wall ไม่พิ้วเนี่ยก็ลองไปฝึกได้นะครับผมมีคลิปที่ผมลงนะฮะใน patch ที่แล้วไปอยู่แต่สามารถใช้ได้ทุกแผ่นนะ ก็ลองไปดูกันได้นี่ครับเดี๋ยวขึ้นปกคลิปให้ดูเลยนะครับนี่นะครับชมลองไปดูกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องผมยืนเฉยๆครับอย่างแรกนะครับเห็นป่ะท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยปะ ยิงปุ๊บ ตั้ง ice wall ครับ คือแบบถ้าน้องๆฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่พิ้วนะแต่ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยยังไงเดี๋ยวก็พิ้วเองนะครับท่านผู้ชม ปึ้งเห็นไหม trick แรกคือตั้ง ice wall ครับ เนี่ยท่านผู้ชม trick แรก trick ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ trick แรกง่ายๆนะยิงครับปั้งตั้ง ice wall ครับ นะครับตั้ง ice wall ครับคือผมอาจจะเลยจอนะ trick แรกครับคือยิงปุ๊บตั้ง ice wall ครับเห็นปะ แค่นี้ท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ trick แรกก็ประมาณนี้นะฮะ trick ที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ การสะบัดจอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสะบัดอย่างนี้นะ นี่ครับ trick สะบัดจอนะคือผมจะว่าก่อนว่า trick ผม2นิ้วนะถามว่ามันก็พิ้วเหมือนกันนะแต่อาจจะแบบไม่ได้พิ้วแบบ3นิ้วแบบขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามันก็พิ้วเหมือนคอมละนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตปิด ปุ่ม ice wall ก่อนนะครับ โอเค นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวให้น้องผมยืนเฉยๆนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็ จะอยู่อย่างนี้นะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวพลิกนะครับจะยิงปุ๊บสะบัดจอครับ นี่ครับท่านผู้ชมวิ่งไปครับสะบัดจอครับสะบัดจอครับยิงครับปุ๊บ นะครับแต่ยะของผมเนี่ยมันก็จะมีติดมามันอาจจะไม่ได้ผิวแบบ เห็นปะ ถามว่ามันสะบัดครับมันก็มีติดครับเพราะมันไม่ได้เหมือน3นิ้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับพอเรา เอามาปนกระตั้งไอวอลเนี่ยคือดีมากเลยนะท่านผู้ชม เห็นปะ เห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ย trick เนี้ยคือแบบง่ายๆนะแค่เราสะบัดจอนะแต่ผมอาจคือจะบอกว่า trick ผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สะบัดจอเวอร์เหมือนคนอื่นเขานะคือแบบ สะบัดจอผมคือแบบมันก็ แบบฉบับ2นิ้วอะครับท่านผู้ชมครับมันไม่ได้ผิวเวอร์แบบ3นิ้วอะไรแบบนั้นนะท่านผู้ชมครับแต่ถามว่ามันก็ทำมันก็เล่นได้ผิวได้นะของ2นิ้วนะเห็นปะ แค่สะบัดจอแค่นี้ครับง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมี trick 3 trick นี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวค่อยไปดู trick สุดท้ายนะว่า trick อะไรนะครับ ท่านผู้ชมมีใช้ trick ที่ผมบอกเนี่ยคือแบบคมจริงนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเนี่ย trick ก็ไม่ยากเลยนะครับผู้ชม ยิงครับสะบัดจอเนี่ยยิงครับ ยิงตั้งสะบัดจอเห็นปะ แต่คือบอกว่าสะบัดผมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สะบัดเหมือนคนอื่นเขานะเพราะ บางทีคนที่สะบัดเนี่ยเขา3นิ้วเขาพิ้วกว่าผมเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมเนี่ยเป็น2นิ้วผมก็จะมาบอกส่วนสำหรับประมาณคนที่ได้2นิ้วเนี่ยว่าเล่นยังไงให้มันพิ้วเหมือนคอมนะครับ แต่ถ้ามันไม่พิ้วต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนจริงๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวน้องผมยืนเฉยๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวน้องผมยืนเฉยๆก่อนนะมาเดี๋ยวท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะบางทีเนี่ยถ้าเราเร่ง step เราก็ไม่ควรเร่ง step ตัวเองปะ เพราะเราเร่ง step นะครับมันจะตั้ง ice wall ไม่ติดนะ อันนี้จะเป็น trick สุดท้ายนะครับที่คลิปในนี้อาจจะไม่ได้แบบยาวมากนะท่านผู้ชมครับไม่ยาวนะคือแบบเป็น trick ง่ายๆที่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปเล่นได้นะครับ โอเคเดี๋ยว เรา โอเค trick สุดท้ายเนี่ยคือ trick ไอ้นี่ท่านผู้ชมครับ คือมันอาจจะไม่ใช่ trick หรอกแต่คือ trick สุดท้ายเนี่ยคือ ปุ่มนั่นเองครับ trick คือสุดท้ายคือการตั้งค่าปุ่มนั่นเองครับปุ่มผมเนี่ย ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับปุ่ม2นิ้วนะใครที่บางคนเนี่ยก็จะมีเล่นแบบผมบ้างนะครับเนี่ยครับปุ่มผมประมาณนี้เลยนะครับ100 100นะครับแล้วก็ตัวปุ่มยิงจะเป็นที่55นะครับ trick สุดท้ายก็คือการตั้งค่าปุ่มนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะให้น้องผมยืนเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ3 step ให้ดูเลยนะ ปึ๊บเห็นปะ แต่ผมตั้ง ice wall ไม่ติดเห็นไหมเพราะผมเล่น step ตัวเองแบบปึ๊บนะ ถามว่ามันพิ้วได้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ เป็นไงท่านผู้ชมพิ้วนะแต่อาจแบบว่าถามว่ามันพิ้วนะครับท่านผู้ชมแต่คือแบบมันไม่ได้พิ้วแบบ3นิ้วขนาดนั้นนะ โอเคเดี๋ยวรอน้องผมลงมาข้างล่างก่อนนะครับโอเค นะครับ ถามว่ามันก็พิ้วนะครับมันพิ้วเลยนะท่านผู้ชมแต่คือแบบมันไม่ได้พิ้วแบบเบอร์แบบ3นิ้วขนาดนั้นครับ แต่ก็พิ้วโอเคนะถ้าแบบใครที่เล่น2นิ้วน่ะ ที่แบบยังเล่น2นิ้วไม่พิ้วมากนะก็ ลองเอา trick ผมไปเล่นได้นะครับคือแบบมันก็ช่วยได้นะท่านผู้ชมครับ ปึ๊บเห็นปะ เห็นปะ บางทีนะครับเราเล่น step ตัวเองกันไปมันไม่ติดนะ ปึ๊บเดี๋ยวท่านผู้ชม นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงข้างล่างก่อนนะครับ โอ้โหตาย น้องผม เป็นไร โอเคท่านผู้ชมตาเกมนี้ก็จะเป็นเกม trick สุดเกมสุดท้ายนะครับที่ผมสอน trick นะ ครับ trick นี้ก็คือ อย่างที่บอกก็อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ เป็นตาสุดท้ายแล้วที่ผมจะมาสอนรวม trick ทั้งหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ผู้น้องผมยืนเฉยๆเหมือนปกติเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ เห็นปะ นี่ครับ ยิงครับสะบัดจอ สะบัดจอ สะบัดจอนะฮะ แต่ถ้าแบบเราเล่น step ตัวเองไปมันไม่ติดอยู่แล้วท่านผู้ชม ยิงสะบัดจอครับ ยิงสะบัดจอ ยิงสะบัดจอ นะครับ ยิงสะบัดจอ นะครับอันนี้ก็เป็น step ของผมนะ โอเคเดี๋ยวผมให้น้องผมมายืนตรงนี้นะครับลงมายืนนี่นะ โอเคน้องผมมันก็จะยืนบนนั้นนะนี่ครับท่านผู้ชมครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นปะ ถามว่ามันเล่นได้นะแต่มันไม่ติดนะท่านผู้ชมคือแบบถ้าเราเล่น step ตัวเองกันไป ice wall มันจะไม่ติดนะครับมันจะทำให้เราพลาดได้นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บเห็นปะ มันทำให้เราพลาด ice wall ได้นะครับท่านผู้ชม นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมให้น้องผมลงมาข้างล่างก่อน โอเคเดี๋ยวให้ผมน้องผมยืนเฉยๆนะมา ท่านผู้ชมครับให้น้องผมยืนเฉยๆปกติเลยนะมาเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ trick ให้ดู นะครับ โอเคมา คืออันนี้ผมจะเล่นแบบจริงจังเลยนะผู้ชมมา ใส่เดี่ยวกับน้องเลยนะฮะ นี่ โหน้องผมเล่นลูกซองด้วยท่านผู้ชมครับ เราจะไม่ไหวเหรอฮะ เฮ้ยไม่ติด คือจะบอกว่าท่านผู้ชมจะตั้ง ice wall เนี่ยอย่าเร่ง step ตัวเองเกินไปนะครับตั้ง ice wall เนี่ยคือแบบถ้าเราเร่ง step ตัวเองเกินไปเนี่ยยังไงก็ตั้งไม่ติดนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมบางทีเราเล่น step ตัวเองเกินไปเนี่ย มันก็ นั่งไม่ติดด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เราพันยาก่อนนะครับ
ติดวอติดวอ
โอเคผมขอพันยาก่อนนะท่านผู้ชมฮะ มา ท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยเกมสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะลองใช้เป็น Woodpecker ว่าผมจะยิงติดหัวคมอย่างที่ท่านผู้ชมบอกไปแล้วเราอย่างที่บอกนะคือมันถามว่ามันผิวไหมผิวนะฮะ แต่คือแบบมันไม่ได้ผิวเวอร์อะไรขนาดนะแต่คือผิวคือผิวนะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะต้องขออภัยด้วยนะ ผมอธิบายเร็วบางทีอธิบายเร็วไปหน่อยนะฮะ แต่ถ้าใครอยากให้ผมสอนตั้ง ice wall แพทใหม่ไวๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชม เห็นปะ แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ บอกมาได้เลยนะครับแต่ทำให้นะท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ